เฮ้ยสาวคนนี้ทำไงดี
เฮ้ย
เออ
เย็นนี้เราไปเที่ยวตะวันแดงกันไหม
เลี้ยงเปล่า
เออ ไม่มีน้ำใจเลยพี่ช่วยเขา เฮ้ยเอาเบอร์เลยบาล่ะเอาเบอร์เลยบาล่ะศูนย์แปดศูนย์แปดครับศูนย์แปด
กลับยังไง
แต่เขากลับแล้วนี่เขาเดินกลับบ้าน
โอเค
กลับก่อนนะ
ถ้างั้นแยกกันตรงนี้เลยนะโอเคบ๊ายบาย
ค่ะ
ไป
คนธรรมดา ที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักรายแค่คนคนหนึ่งที่มีผลทางใจ
นนท์รักฟ้านะฟ้ารักนนท์ไหมครับ
ที่เจอก็ไม่ใช่
ฟ้าก็รักนนท์
ที่ใช่ก็ไม่เจอ
ฟ้าครับ
คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
ให้ฟ้าเหรอคะ นนท์รักฟ้านะ
ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเธอ เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้องละเลย
ลูกฟ้า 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 เปิดประตูให้แม่หน่อยลูก ลูกฟ้า
เปิดประตูเข้ามาได้เลยค่ะ พี่นนท์คะแค่นี้ก่อนนะคะคุณแม่มาค่ะ คุณแม่มีอะไรคะ
ลูกฟ้าทำไมคุยกับพี่นนท์
คุยกับพี่นนท์ค่ะ
แม่บอกกี่ครั้งแล้วไม่ให้พูดกับผู้ชายคนนี้
พี่นนท์ดีนี่คะแม่
ก็
แม่
เรียนก็ไม่เรียนฐานะก็ไม่ดีนิสัยก็ไม่ดีอีกด้วย
อ๋อ พี่นนท์เขาดีค่ะฟ้ารักเขา
ลูกฟ้า ลูกฟ้า ลูกฟ้าลูก ลูกฟ้า ฟ้า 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 แม่ขอโทษ ฟ้า
ฟ้าพี่นนท์
ฟ้ารีบไปค่ะ
ไปไหนฟ้า
รีบไปค่ะ
ฟ้าไปไหน
รีบไปจากที่นี่ค่ะ
ไอ้นนท์แกพาใครมาอีกแล้ว
นี่เมียใหม่ผมค่ะแม่
เมียเก่าก็เพิ่งหนีแกไปแกยังจะพาเมียใหม่มาอีกเหรอ
ก็แล้วทำไมล่ะคะแม่
แล้วแม่แล้วแกจะพามาทำไม
ก็ผมชอบอ่ะ
ไปเลยแม่อย่ามายุ่งกับผม แกอยากจะทำอะไรก็เรื่องของแก ไอ้พี่นนท์นี่เมียใหม่เหรอน่ารักดี
เมียใหม่พี่
เดี๋ยวนนท์นี่มันคืออะไรคะไหนบอกว่าดีนะไง
อ้าว
ก็ฟ้าเป็นคนบอกให้ผมพามาเองไม่ใช่เหรอ
ไหนบอกว่าดีไง
อะไรฟ้าว่าอะไรนักหนาเหรอ
ปล่อยนะพี่นนท์ ปล่อยนะไอ้เลว ไปนะ
จะเป็นอ่านนั่นเหรอคะพี่สะใภ้
ปล่อยนะ
เมียพี่ก็เหมือนเมียน้องเหรอ
ไอ้นาไอ้นารีบออกมาแล้วไอ้นามีเรื่องแล้วนะ
โทรตำรวจโทรตำรวจ
ฮัลโหลคุณตำรวจเหรอคะแจ้งเหตุค่ะ ค่ะค่ะมาด่วนเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่คะ แม่ ฟ้าค่ะแม่คะช่วยฟ้าด้วยค่ะ
ฟ้า ฟ้า
อะไรนะอะไรนะ น้าปล่อยพี่ หยุดน้าปล่อยน้าปล่อย
คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักรายแค่คนคนหนึ่งที่มีผลทางใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พามาพบเธอ เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้อง
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะไหนบอกว่าดีนักหนาไง
จบแล้วที่สองหา ได้มาพบตัว
ไปอาบน้ำแล้วค่ะพี่
ปล่อยนะ
เมียพี่เหมือนเมียน้องจะห่วงไว้ทำไมวะ
ชีวิตต่อจากนี้
น้องชนจมูกหนู
คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอ
คุณแม่มีอะไร
คุยกับใครลูก
เป็นคนสุด
คุยกับพี่นนท์ค่ะ
ท้าย
แม่บอกกี่ครั้งแล้วไม่ให้พูดกับผู้ชายคนนี้
คนแรกของเช้าถัดไป ฉันก็
ก็พี่นนท์เขาดีนี่ค่ะแม่
เรียนก็ไม่เรียน
แม่คะแม่คะฟ้าเจ็บค่ะ
ก็มีแต่เธอ
เดี๋ยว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 
เท่านั้น
ฟ้า ฟ้า ฟ้าดูแม่ลูก
ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน
นนท์รักฟ้านะฟ้ารักนนท์ไหมครับ
ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลา
ฟ้า ฟ้าครับ
ของฉัน
นนท์รักฟ้านะ
อยากจะใช้กับเธอ
แม่คะ
มันช่างคุ้ม
ป้า
กับการรอคอย
ป้า คุณแม่คะ ป้า
เหนื่อยไม่น้อยที่คอยเฝ้าเจอกันมา
นะคะพี่นนท์แม่ผมคืนมาไม่นะปล่อยพี่ นะปล่อยพี่นะ
แต่ในนาที
ปล่อยแม่คะ
แรกที่ได้เห็นหน้ากัน นาทีนั้นรู้เลยว่าคุ้มที่รอ จบแล้วที่สองหา
ปล่อยนะ
ได้มาพบตัวจริงสักที
ไอ้เลว มีเท่าไหร่ถอดมาให้หมดปล่อยนะ
ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ
แค่เรา
ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุด
ปล่อยนะ เรือพี่เหมือนมีน้องจะคงไว้ทำไมวะ
ท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ
ฝากไว้ที่บอกแล้วหนูไม่ไหวแล้ว
เช้าก็มีแต่เธอค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
ปล่อยนะ คุณได้เดียว ยังไงอะ ไม่คิดว่าไม่มีใครเลย
ตัวติดเธอ
คิดว่าไม่มีใครเลย
อืม
ต้องบอกว่า
คุยกับใครลูก
เจ้าเรียนห้องเรียนศิลป์อยู่เรียนบูติ
คุยกับใครลูก
ค่ะ
ไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้คุยกับใครลูกฟ้าพูดไป
นอกจากจะเป็นซานิมี กูแป้งกับกูได้แต่ละฉากน้ำตากูไหลกี่หยดมึงรู้ไหม
ฟ้าคุยกับใครลูก มึงมาก
กูเห็นมึงนั่งในผมไม่
อย่าอย่ามาผีอีกอะ
เออแล้วก็นั่งลงสู้ฟ้าจะทิ้งแม่ไป
นั่งพับเพียบ
มึงจะออกฟ้าฟ้าจะทิ้งแม่ไปมาหอนี่มึงก็
พับเพียบ
เสียน้ำตาประเดี๋ยวมึงเมื่อไหร่บอกกูเสียน้ำตาเลย
เออใช่ เออเสียแต่อะไรกันแล้วแล้วแต่มึงไปเลยไปรถไปเด้อ
พับเพียบได้ไหมอ่ะนั่ง